สวัสดีครับเกมผีอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นผี ห่อหมกนะครับลักษณะเหมือน สีแดงนะครับ เป็นผีนำเข้านะครับจาก อินโดนีเซียนะ นี่ครับมาเก็บกระดาษนะครับ6อันนะ ไปได้ โปรดเสียงหน่อย โอ้พื้นที่ค่อนข้างนี่จะ โล่งเลยครับปลอดโปร่ง มีบรรยากาศ ต้นกล้วย นี่มันต้นอะไรเนี่ย มีต้นกล้วยนะครับ ก็มีลูกด้วย นี่ครับต้นกล้วยเอ้ยเอ้ย ผีทวงกล้วย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผีมันมาทวงกล้วย อ้าว อ้าว ผีห้อยหัวนะจ๊ะเนี่ย มาล่าผีกันต่อ มาล่าผีกัน โอ้นี่มัน ลักษณะของ ใบไม้ร่าเริงนะเนี่ยอ๋อ ปลูก ท่ามกลางพื้นที่โล่งเลยปลูกอยู่ข้างต้นกล้วยนี่ครับ ใบไม้ร่าเริง เอ้าเจอกระดาษครับ เฮ้ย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  มีเสียง ผีทวงกล้วย เอ้า ผีห้อยหัวอีกแล้ว ผีห่อหมก ลักษณะของผีห่อหมก ด้วยความไม่ย่อท้อครับเราจะไปล่าผีกันต่อ ไปเลย ยังไม่ได้กระดาษเลยนะครับเนี่ย หากระดาษ6อันนะ ตามหากระดาษ ท่ามกลางความร้อน ที่นี่ก็ร้อนมาก วิ่งไม่ได้เดินช้าจังเลย ต้นกล้วยนะครับระวังผีตานีนะโผล่มานะครับ เนี่ยครับ ใต้ต้นกล้วยวะ ไปแล้ว ผีหลอก ยังอยู่นะครับ ผีห่อหมก ผีนำเข้าจากอินโดนีเซียนะครับ ห่อหมกนำเข้านะครับเนี่ย ไม่เจอกระดาษเลยเนี่ย กระดาษอยู่ไหน มาตามหากระดาษเฮ้ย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  เฮ้ย อ้าวยังอยู่ เว็บ เว็บโอ้ยหายไปแล้วอ้าวเจอกระดาษพอดีเลย โอ้อันเดียวเลยเพิ่งอันแรก กระดาษอันแรกเอง หายากจังเลยนะ มีกระดาษหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยมาอีกแล้ว หัวแดงมากแล้ว อันนั้นหายไปแล้ว ผีอะไรกันเนี่ย อ๋อเจอกระดาษครับ สองอันแล้ว กระดาษสองแผ่น เดินติดต้นกล้วยเลย อ้าวเจออีกแล้วนะครับ เฮ้ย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  อันนั้นนั่นนั่น อันนั้นนั่นนั่น อันนั้นนั่นนั่นนั่น เอาไว้ไว้ไว้ หายไปแล้ว ไว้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  ผีหายตัวนะครับ ผีห่อหมก เฮ้ยเฮ้ยมันเฮ้ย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  อ้าวฮะ ปะโถ ผุบผุบโผล่โผล่นะครับ กระดาษกระดาษผมมาตามหากระดาษ นี่มันอะไรกันเนี่ย รอยเลือดใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลักษณะสีแดงแดง เห็นอะไรเฮ้ย เจ้า เอาไว้เฮ้ย หายไปแล้ว เจอโขดหินครับ โขดหินยักษ์ มีกระดาษบ้างหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ จะปุ๊บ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  อันนั้นนั่นนั่น อันนั้นนั่นนั่น อ้าวหายไปแล้ว หายไปแล้วนะครับเนี่ย กระดาษกระดาษ มีกระดาษบ้างหรือเปล่า ต้นกล้วยอีกแล้ว อะไรอะไร นั่นนั่น ก้มหน้าเดินนะครับนี่ เจอใบไม้ล่าเริงอีกแล้ว อ้าวหายไปแล้วนะครับ ใบไม้ล่าเริง พืชปลดล็อก เฮ้ย ผีริมรั้ว มันมาริมรั้วได้ไงเนี่ย ไม่เจอกระดาษเลยนะเนี่ย หายากจังเลยเนี่ย เดี๋ยวหัน ไอ้เวนเฮ้ย มาไม่สู่ไม่เสียงเลยเนี่ย ผมยังไม่พร้อมเลย เฮ้ยเจอ แล้ว โอเค เฮ้ย อันนั้น พี่หลอก อันนั้น นี่มันอะไรเนี่ย อะไร เฮ้ย อะไรวะ ต้นกล้วยอีกแล้วเหรอเนี่ย กระดาษไม่มีบ้างเลย เหลืออีก2 อันเองนะ จะผ่านไหมเนี่ยเฮ้ย หลบไปคนกำลังรีบ ผมรีบอยู่เนี่ย เอ๊ะมันเดิน กลับมาทางเก่าเลยเนี่ย ชักงงแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เวนเฮ้ย หลบไป กระโดดกระโดด ไม่มี ผีห่อหมก โอ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะ ขอทางหน่อย มาหากระดาษ หาไม่เจอเลยเนี่ย ทำยังไงดีเนี่ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มีหรือเปล่ากระดาษ หายากจังอะ กระดาษอยู่ไหน อยู่ไหนกระดาษ โอ้ย ไปแล้ว ยังเดินไม่ทั่วเลยเนี่ย ทำไมไม่เจอ ทำไมไม่เจอ เฮ้ย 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 ไม่เจอจริงๆนุ่ยเนี่ย เฮ้ย เจอใบไม้ล่าเริง แต่ไม่เจอกระดาษ เฮ้ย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  อ้าวนี่ไง แอบอยู่นี่เอง ปะโถ ได้5 อันละ เอ้ย ผีนำเข้า จากอินโด นี่ใช่ไหมเนี่ย ไม่ใช่เลยแผ่นกระดาษ เหลือแผ่นเดียว หายากจังเลยเนี่ย โอ้ยฉันไม่กลัวเธอแล้ว ฉันจะไปตามหากระดาษ ผมมาตามหากระดาษเนี่ย มีกระดาษหรือเปล่าเนี่ย อีกแผ่นเดียวไม่มีเว้ย กระดาษกระดาษ กระดาษอยู่ไหน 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 เฮ้ย เฮ้ย เย้ย เฮ้ย กระดาษอยู่ไหน เห็นกระดาษหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย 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 กระดาษอยู่ไหน กระดาษ กระดาษ เห็นกระดาษหรือเปล่า คุณเห็นกระดาษไหมครับ คุณเห็นกระดาษหรือเปล่า เห็นไหมครับ อ้าว เห็นกระดาษไหมครับ เฮ้ย เห็นกระดาษหรือเปล่าเนี่ย เห็นกระดาษไหม เหนื่อยแล้วนะเนี่ย ยังไม่เจอกระดาษ ข้ามไปตอนเจอกระดาษเลย กระดาษ กระดาษ กระดาษอยู่ไหน กระดาษ กระดาษ เนี่ย ก็เดินวนไปวนมาเนี่ยไม่เจอเนี่ย เฮ้ย สงสัยจะเฮี้ยนมาก ผีเฮี้ยนมาก เย้ ไม่เจอเลยเนี่ย เอ้ย ไม่มีนี่ เอาเป็นว่าต้องยอมแพ้นะครับ ให้กับความเฮี้ยนของผีเนี่ย ผีตัวนี้ค่อนข้างที่จะเฮี้ยนมากเลยนะครับ เอาเป็นว่าต้องขอสยบนี่ให้กับความเฮี้ยนนะครับ เนี่ยครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อ้าว เราเจอแล้วครับ อุ๊ย เจอแล้ว เจอแล้ว นี่ไง อันสุดท้ายนะครับ เจอแล้ว โอ้ ผ่านแล้ว เออ โอ้กว่าจะเจอ สุดยอด เฮี้ยนมากผีตัวนี้